กดแชร์คนละหนึ่งแชร์แล้วกดรับโปรได้เลยนะคะ ลูกค้ากดแชร์คนละหนึ่งแชร์แล้วกดรับโปรกันได้เลยนะคะ ลูกค้านะ หูฟังบลูทูธนะคะ รุ่น M สิบ นะคะ ลูกค้าราคา แปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ วันนี้จัด flash sale ให้ แปดสิบ บาทเท่านั้น จากปกติราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ลูกค้าใครสนใจรีบจิ้มรีบกดกันได้เลยนะคะ ลูกค้านะ หูฟังตัวนี้เขาจะเป็นรุ่นกันน้ำนะคะ ลูกค้านะบลูทูธเวอร์ชันเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะคะ ลูกค้าลดเสียงรบกวน ระยะส่งสัญญาณอยู่ที่ ห้าถึงสิบ เมตรเลยนะคะ ลูกค้านะ ความจุแบตหูฟังต่อข้างนะคะ ห้าสิบ มิลลิแอมนะคะ ลูกค้า ความจุแบตของตัวกล่องนะคะ สองร้อย มิลลิแอม สองพัน มิลลิแอมเลยนะคะ ลูกค้านะ ตัวหูฟังนะคะ ลูกค้าชาร์จหนึ่งครั้งใช้งานได้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ ชาร์จแบตเต็มหนึ่งครั้งใช้งานได้ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ตัวกล่องนะคะ ลูกค้า ตัวกล่องชาร์จแบตหนึ่งครั้ง ชาร์จหูฟังได้ สองถึงสาม ครั้งเลยนะคะ ลูกค้า ตัวกล่องนะชาร์จแบตเต็มหนึ่งครั้งสามารถชาร์จแบตหูฟังได้ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ลูกค้านะ พอร์ตชาร์จจะเป็น Type C นะคะ ลูกค้า แล้วก็เป็นระบบสัมผัสนะคะ ลูกค้านะ สามารถรับสายได้ รับสายโทรศัพท์ได้นะคะ ลูกค้าเขาจะมีไมค์ในตัวนะคะ ลูกค้านะ ตัดเสียงรบกวนให้ด้วยนะคะ ลูกค้านะ รุ่นนี้จะมีเบสนะคะ ลูกค้าฟังเพลงเพราะนะคะ เบสนุ่มนะคะ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้เลยนะคะ ลูกค้า รุ่นนี้กันน้ำสามารถใส่ออกกำลังกายได้เลยนะ ลูกค้านะ สามารถใส่ไปออกกำลังกายได้เลย ตัวกล่องจะเป็นกล่องแบบอะคริลิกนะคะ ลูกค้านะ ตัวหน้าจอแสดงผลจะเป็นหน้าจอแสดงผลแบบ แอล อี ดี จะแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่สำหรับกล่องและหูฟังเลยนะคะ ลูกค้า แสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ทั้งกล่องและหูฟังเลย ตรงกลางจะแสดงแบตของตัวกล่องนะคะ ลูกค้า ส่วนซ้ายขวาจะแสดงเปอร์เซ็นต์แบตของหูฟังด้านซ้ายด้านขวานะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าอยากใส่ให้แน่นลูกค้าต้องใส่ให้ตรงข้าง หยิบข้างซ้ายใส่ข้างซ้าย หยิบข้างขวาใส่ข้างขวานะคะ ลูกค้า เวลาลูกค้าออกกำลังกายไปวิ่งหรือทำอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าสะบัดยังไงก็แล้วแต่นะ ถ้าลูกค้าใส่ตรงข้างมันจะไม่หลุดนะคะ ลูกค้านะ ราคา แปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ ข้างนอกเนี่ยราคานี้ไม่ได้แน่นอนนะคะ ลูกค้าวันนี้แม่ค้าจัด flash sale ให้ ตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยเครื่องเท่านั้น ตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยเครื่องเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ลูกค้ารีบกดเลยนะคะ ลูกค้านะ รอสินค้าไม่นานนะคะ ลูกค้ารอสินค้า หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ สินค้าส่งออกจากสมุทรสาครนะคะ ลูกค้ารอสินค้า หนึ่งถึงสอง วัน ช้าสุดไม่เกิน ห้า วันนะคะ ลูกค้านะหนึ่งเครื่อง แปดสิบ บาทนะคะ ลูกค้า หนึ่งเครื่อง แปดสิบ บาท ถ้าลูกค้าสั่งหนึ่งเครื่องอาจจะมีค่าส่งนะคะ ลูกค้านะ ถ้าลูกค้าสั่งหนึ่งเครื่องอาจจะมีค่าส่งอยู่ที่ สี่สิบห้า บาท แต่ถ้าเกิดลูกค้าสั่งสองเครื่องนะคะ ลูกค้าสองเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ บาทส่งฟรีนะลูกค้านะ ลูกค้าอย่าลืมเก็บคูปองส่งฟรีที่ตะกร้าเหลืองก่อนสั่งซื้อด้วยนะคะ ลูกค้านะ เก็บคูปองส่วนลดค่าจัดส่งและคูปองส่งฟรีก่อนสั่งซื้อนะคะ ลูกค้านะ ถ้าลูกค้าซื้อหนึ่งเครื่องแล้วลูกค้าเก็บคูปองแล้วลูกค้าจะเหลือค่าส่งแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นจาก สี่สิบห้า นะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าจะได้ส่วนลดค่าจัดส่ง ยี่สิบ บาทเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าซื้อหนึ่งเครื่องแล้วลูกค้าเก็บคูปองก่อนสั่งซื้อลูกค้าจะได้ส่วนลดค่าจัดส่ง ยี่สิบ บาท ลูกค้าจะเหลือค่าส่งแค่ ยี่สิบห้า บาท รวมตัวเครื่องแล้วลูกค้าจะเสียเหลือแค่ หนึ่งร้อยห้า บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดลูกค้าสั่งสองเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ บาทส่งฟรีไปเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าสั่งสองเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ บาทส่งฟรีไปเลยนะคะ ใครสนใจกดสั่งได้เลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจกดสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าสินค้ามีเก็บเงินปลายทางทุกออเดอร์ทุกบ้านนะคะ ลูกค้าสินค้ามีเก็บเงินปลายทางทุกออเดอร์ทุกบ้านนะคะ ทางร้านมีรับประกันสินค้าให้ด้วยนะคะ ลูกค้าถ้าเกิดว่าลูกค้าได้รับสินค้าไปแล้วชาร์จแบตไม่เข้าหรือว่าชาร์จแบตเต็มแล้วใช้งานไม่ได้เสียงไม่ดังลูกค้าสามารถทักหาร้านได้เลยนะคะ ลูกค้านะ ทางร้านรับประกันสินค้าให้นะคะ ลูกค้านะถ้าสินค้าใช้งานไม่ได้ชาร์จแบตแล้วไม่เข้าหรือว่าชาร์จแบตแล้วใช้งานหูฟังไม่ได้หูฟังไม่มีเสียงไม่ดังลูกค้าส่งสินทักหาร้านได้เลยเดี๋ยวทางร้านเคลมสินค้าให้นะคะ ลูกค้านะ ใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าหน่อยนะคะ ลูกค้าใครทันโปรแปดสิบบาทบ้างพิมพ์บอกแม่ค้าหน่อยนะคะ ลูกค้านะใครสั่งแล้วกี่เครื่องพิมพ์ให้แม่ค้าได้เลยนะคะ ลูกค้าใครมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ลูกค้านะใครมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ อย่าลืมเก็บคูปองส่งฟรีกับคูปองส่วนลดที่ตะกร้าเหลืองก่อนนะคะ ลูกค้าอย่าลืมเก็บคูปองส่งฟรีและคูปองส่วนลดที่ตะกร้าเหลืองก่อนสั่งซื้อด้วยนะคะ ลูกค้านะ สอบถามเพิ่มเติมมันเข้ามาได้เลยใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าได้เลยนะคะ ลูกค้านะ หูฟังบลูทูธรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรุ่น เอ็ม สิบ นะคะ ลูกค้ารุ่นนี้รุ่นฮิตรุ่นดังนะ ตัวนี้กันน้ำได้ถึง ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด เลยนะคะ ลูกค้ากันน้ำได้ถึง ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด เลย ใครสายออกกำลังกายนะ ชอบฟังเพลงระหว่างออกกำลังกายลูกค้าเอาตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ลูกค้าเพราะตัวนี้เขากันน้ำนะ ใส่แล้วไม่หลุดนะคะ ลูกค้าใส่แล้วไม่หลุดถ้าลูกค้าใส่ตรงข้าง ถ้าลูกค้าใส่ตรงข้าง มันจะไม่หลุดเลย ไม่ว่าลูกค้าจะวิ่งเร็วแค่ไหนหรือว่าสะบัดหัวแรงแค่ไหนมันจะไม่หลุดนะคะ ลูกค้า ในหนึ่งชุดจะมีสาย ยู เอส บี กับตัวจุกเสริมแถมไปให้ ในหนึ่งชุดจะมีสาย ยู เอส บี Type C กับหูอาจุกเสริมแถมไปให้นะคะ ลูกค้าจุกเสริมเขาจะมีสามขนาด ลูกค้าเปลี่ยนจุกเสริมให้เข้ากับขนาดหูของลูกค้า ลูกค้าใส่แล้วจะไม่หลุดเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าเปลี่ยนจุกเสริมให้เข้ากับขนาดหูของลูกค้าใส่แล้วมันจะไม่หลุดเลยค่ะ ลูกค้ามันจะแน่นมากนะคะ ลูกค้านะ ใครสนใจกดสั่งได้เลยนะคะ ลูกค้าเหลือหนึ่งร้อยชุดเท่านั้น เหลือแค่หนึ่งร้อยชุดเท่านั้นกดกันให้ทันนะคะ ลูกค้านะ ราคา แปดสิบ บาท ลูกค้าหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ลูกค้าราคา แปดสิบ บาท ลูกค้าหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ได้เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นเลยลูกค้ารีบกดสั่งเลยนะคะ ลูกค้าวันนี้แม่ค้า flash sale ให้ ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งร้อยชุดเท่านั้นลูกค้าออกไปหลายชุดแล้วนะคะ ออกไปเยอะมากๆแล้วลูกค้าดูรีวิวก่อนสั่งซื้อได้เลย ดูรีวิวที่ตะกร้าก่อนสั่งซื้อได้เลยนะคะ ลูกค้านะ หูฟังตัวนี้นะคะ ลูกค้า หูฟังตัวนี้เขาจะมีจอแสดงผลแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ ลูกค้านะ ตัวกล่องจะเป็นตัวกล่องอะคริลิกนะคะ จอแสดงผลแบตเตอรี่นะแสดงผลทั้งกล่องแล้วก็ตัวหูฟังเลยนะคะ ลูกค้าตรงกลางจะแสดงผลของแบตเตอรี่กล่อง ส่วนซ้ายกับขวาจะแสดงผลของแบตเตอรี่ตัวหูฟังซ้ายและขวานะคะ ลูกค้า การจับคู่เขาจะจับคู่อัตโนมัตินะคะ ลูกค้านะ ช่องชาร์จเขาจะเป็นระบบแม่เหล็กนะ แล้วก็จะเป็นระบบสัมผัสลูกค้า หูฟังตัวนี้สามารถรับสายได้นะ รับสายโทรศัพท์ได้ สามารถคุยได้เขามีไมโครโฟนในตัวนะคะ ลูกค้าเขามีไมค์ในตัว แตะหนึ่งครั้งสามารถรับสายและคุยได้เลยนะคะ ลูกค้า แตะสองครั้งคือเลื่อนเพลง แตะสามครั้งคือเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ลูกค้า กันน้ำได้ถึง ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด เลยนะคะ ลูกค้านะ กันน้ำได้ถึง ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด เลยนะคะ ลูกค้านะ ใช้งานง่ายใช้งานไม่ยากนะคะ ลูกค้า ชาร์จแบตเต็มหนึ่งครั้งนะ ใช้งานได้ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ตัวหูฟังชาร์จแบตเต็มหนึ่งครั้งใช้งานได้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ ลูกค้านะ ส่วนตัวกล่องนะคะ ลูกค้า ตัวกล่องชาร์จแบตเต็มหนึ่งครั้งสาสามารถชาร์จหูฟังได้ สองถึงสาม ครั้งเลยนะคะ ลูกค้า และเขายังเป็นแบตสำรองแบตฉุกเฉินให้กับโทรศัพท์เราด้วยนะคะ เขาเป็นแบตฉุกแบตเตอรี่ฉุกเฉินให้กับโทรศัพท์ได้ด้วย เป็น power bank ในตัวแต่เป็น power bank ฉุกเฉินนะคะ ลูกค้านะ ใครใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าหน่อยนะคะ ลูกค้านะใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าหน่อยนะคะ กดสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าตอนนี้เหลือแค่หนึ่งร้อยชุดสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ลูกค้ากดกันให้ทันนะคะ ลูกค้านะ กดกันให้ทันนะคะ ลูกค้า แปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าราคา แปดสิบ บาทเท่านั้น ปกติราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ลูกค้านะ